มาบ่อยใช่ป่ะ
ใช่ เอ้ยดูก่อนถ่ายอันนี้ อดอ่านแล้วใช่ไหม
ครับ
เออ เอาไฟมาจากข้างล่าง เดี๋ยวคงนั่งรอละ คงรออยู่ข้างล่าง เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันก็จะลง เดี๋ยวมันก็จะลงละ เพราะรถรถจะเริ่มน้อยละ
เนี่ยเขาบอกให้สัญญาณเตือนไงว่ารถไฟจะมานะเตรียมหยุดรถ
ไม่เตรียมเลยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเตรียมบ่
เตรียม นี่ไงลงละลงละลงละ
ลงทีละฝั่ง
ลงละลงละ ลงละเนี่ยลงละ
ลงเดี๋ยวอันนี้ก็ลงนะ
ลงแล้วลงแล้วน่ะลงแล้วลงแล้ว
เอาไปตรงนั้นไม่ลงอ่ะ เดี๋ยววันโดนหัวนะ เอาลงค่ะ เดี๋ยวโดนหัวแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้คนนี้ก็รอรอรถไฟไป ก็เหมือนเราไงรอรถไฟไปอยู่เนี่ย
อืม นี่มาด้านนี้รถไฟมาด้านนี้
เราต้องถอยหลังก็เดี๋ยวโดนรถไฟชนหนักไงล่ะ แล้วใครจะขับรถอะตอนไป
ผมมายืนนี่
แล้วก็
ยืนนี่ยืนนี่มายืนนี่
ไฟมาแล้ว เป็นขบวนเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งสองหนึ่ง ไป
ไอ้ขึ้นใกล้ขึ้นแล้ว
มีคนบัง
ดีไหม
ฮะ
ดีไหมครับ มาดูของจริงเป็นไง
สนุก
สนุก
กลับไปได้ยัง ไป
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่หมู
ไป